สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยนะครับ ที่ต้องบอกว่าโด่งดังไปทั่วเอเชียแล้วนะครับ ดังไปถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าดีลการซื้อตัวนะครับ ดูลื่นลั่นไปหมดเลยนะครับ ทั้งในไทยเองนะครับที่ ซื้อกันเองนะครับ แล้วก็มีดีลสำคัญสำคัญนะครับ หลายๆสโมสรในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ต้องบอกว่าความน่าสนใจอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่มีความสนใจในประตูของทีมชาติไทยนะครับ ต้องบอกว่า สอง เกมที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแรกนะครับ ปฏิวัติคำไหมแล้วก็แล้วก็นะครับสารานนท์นะครับ ในนัดล่าสุดนะครับ ที่โชว์ฟอร์มอย่างสุดยอด แล้วก็ ติดทีมยอดเยี่ยมของเอเชียนะครับ ในนัดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ปฏิวัติคำไหมนะครับ ก็ติดนะครับ ในนัดแรกที่เจอกับคีร์กิสถานนะครับ ก็ได้เป็นตำแหน่ง นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับของ เกมแรกนะครับ แล้วก็เกมที่สามนะครับ ต้องบอกว่ามีผู้รักษาประตูของเรานะครับ ติดอยู่ในสองทีมนี้นะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ผลจากการนะครับเกมรับที่ดีของเราด้วยนะครับ ที่ช่วยกันเล่น แล้วก็ ช่วยกันในทุกๆตำแหน่งนะครับ จึง ทำให้นะครับผู้รักษาประตูของเรานะครับ ได้ติดทีมยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งสองแมตช์เลยนะครับ ต้องบอกว่าต้องชื่นชมทั้งทีม งานแล้วก็ทั้งตัวผู้เล่นนะครับ ปฏิวัติคำไหมแล้วก็สรานนท์นะครับ ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จนติด ทีมยอดเยี่ยมนะครับ ประจำแมตช์นะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมกันในรอบที่ สิบหก นะครับ สิบหก ทีมนะครับ รอบ สิบหก ทีมนะครับ ที่ไทยจะเจอกับอุซเบกิสถานนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้นะครับ รอเชียร์รอชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช้างศึกชุดนี้ด้วยนะครับ ผมว่าน่าเชียร์น่าชมมากๆนะครับ ต้องบอกว่าที่เหลือจากนี้ไปนะครับ เป็นโบนัส ก้อนใหญ่เลยนะครับ ต้องบอกว่ามาดามแป้งก็อัดฉีดไปแล้วนะครับ ทั้งหมด ห้า ล้านนะครับ ต้องบอกว่าคะแนนละ หนึ่ง ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปได้แล้ว ห้า คะแนนนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ